One, two, three, four. ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยดูโฆษณาเพื่อนสนับสนุนช่อง้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโด o n a t นะครับผมจะแปะรูปไว้นะครับ,แล,รรบแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องที่อยู่ด้วกันแบรนด์ก็ไปสนับสนุนได้นะครับแต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณแมกๆแ,แล้วนะครับขอบคุณนะครับ